ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจ ไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเท่าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว
โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวเมือง split นะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศโครเอเชีย ชื่อ split เมืองใหญ่ที่สุดก็คือ City Zagreb So today we มาที่ split เป็นเมืองหลวงเก่าแก่เมืองหนึ่ง ของ ประเทศโครเอเชีย และที่นี่ก็เป็น วิหารเก่าแก่เยอะแยะมากมาย และวันนี้เราพามาชมพระราชวังไดโอดิเชียน ซึ่งเป็นพระราชวังเก่าแก่ แล้วก็มี วิหารเซนต์โดมินิกวิหารนี้สร้างขึ้น 305 ปี อุทิศให้นักบุญผู้ปกป้องคุ้มครองเมือง และเป็นสไตล์โรมาเนส นะตอนเรียนก็ไม่เข้าใจว่าเรียนประวัติศาสตร์ยุโรปไม่เข้าใจว่าทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่พอได้มาเห็นกับตาก็ รู้เลยว่า ของเขา ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะทุกอย่าง หิน ใหญ่มากแข็งแรงมั่นคง บางทีสังเกตจากพื้นปูนเป็นแบบเป็นหินหินทุกก้อนทุกก้อนเป็นหิน แล้วก็ สวยงามมั่นคง มาก ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อลืมไปที่นี่ได้ มีการ เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วย ค่ะ